คุณเคยไหม ทำงานทั้งวันแต่เงินไม่เดิน ลูกค้าไม่ต่อ ปัญหาอาจไม่ใช่ฝีมือ แต่อาจเป็นโต๊ะทำงานที่คุณนั่งอยู่ทุกวัน วันนี้เราจะมาดูของเสริมดวงบนโต๊ะทำงานที่ช่วยเรียกเงิน เรียกลูกค้า ไม่ต้องเชื่อ แต่ถ้าจัดถูก คุณจะรู้สึกได้ว่างานเริ่มเปลี่ยน คริสตัลใส หินควอตซ์ คริสตัลใสเป็นของเสริมดวงที่ใช้กันแพร่หลายในศาสตร์ฮวงจุ้ย เพราะมีคุณสมบัติในการเปิดพลังงาน และลดพลังติดขัดรอบตัวโต๊ะทำงาน เมื่อวางคริสตัลใสไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง จะช่วยให้ความคิดโล่ง งานเดินง่าย และเงินหมุนเข้าได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้สมาธิ การสื่อสาร หรือการตัดสินใจ ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดคือมุมซ้ายของโต๊ะทำงาน ซึ่งถือเป็นมุมทรัพย์ ควรใช้เพียงหนึ่งก้อน ไม่ควรใช้หลายก้อนพร้อมกัน เพราะจะทำให้พลังงานกระจายและไม่โฟกัส คริสตัลที่ดีควรสะอาด ไม่มีรอยแตก และไม่ควรวางติดกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนสูง สอง เหรียญจีนผูกเชือกแดง เหรียญจีนเป็นสัญลักษณ์ของการหมุนเวียนเงินที่ไม่ขาดสาย ตามหลักฮวงจุ้ย เหรียญที่มีรูตรงกลางหมายถึงเงินที่มีทางเข้าและทางออกอย่างสมดุล การผูกด้วยเชือกสีแดงช่วยกระตุ้นพลังการเคลื่อนไหวของเงิน เหมาะอย่างยิ่งกับคนค้าขาย นายหน้า หรือคนที่ต้องปิดดีลบ่อยๆ ตำแหน่งที่แนะนำคือซ่อนไว้ใต้แผ่นรองเมาส์ หรือในลิ้นชักโต๊ะ ไม่ควรวางโชว์บนโต๊ะ เพราะพลังเงินจะรั่วและทำให้เงินเข้าแล้วออกเร็ว ควรใช้จำนวน สาม เหรียญหรือ หก เหรียญ ไม่ควรใช้เหรียญชำรุด สาม ต้นไม้ใบมนขนาดเล็ก ต้นไม้ในฮวงจุ้ยหมายถึงการงอกงามต่อเนื่อง ต้นไม้ที่เหมาะกับโต๊ะทำงาน ควรเป็นต้นไม้ใบมน ขนาดเล็ก และดูแลได้ง่าย ตัวอย่างเช่น ไผ่กวนอิม หรือกวักมรกตจิ๋ว ใบมนสื่อถึงเงินที่ไหลลื่น ไม่สะดุด ไม่ขัดแย้ง ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือด้านซ้ายของโต๊ะ หรือบริเวณที่รับแสงอ่อนๆ ห้ามใช้ต้นไม้ใบแหลม เพราะจะทำให้เกิดความตึงเครียดและปัญหากับลูกค้า สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้นไม้ต้องไม่เหี่ยว ไม่แห้ง และไม่ปล่อยให้ตายคาโต๊ะ สี่ ปากกาคู่ใจหนึ่งด้าม ในศาสตร์ฮวงจุ้ย ปากกาแทนคำพูดและการเจรจา สำหรับคนทำงานขาย งานออนไลน์ หรือครีเอเตอร์ ปากกาดีหนึ่งด้ามมีพลังมากกว่าที่คิด ไม่ควรวางปากกาหลายแท่งกระจัดกระจาย ควรเลือกปากกาที่เขียนลื่น หมึกไหลดี และใช้งานจริง ตำแหน่งที่เหมาะสมคือด้านขวาของโต๊ะ ถ้าปากกาหมึกไม่ไหล แตกหรือชำรุด ควรเปลี่ยนทันที เพราะหมายถึงการสื่อสารติดขัด ห้า นามบัตรหรือโลโก้งานของตัวเอง การวางนามบัตรหรือสัญลักษณ์ของตัวตนบนโต๊ะทำงาน ช่วยเสริมพลังการยอมรับและดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามา ควรวางในตำแหน่งที่มองเห็นได้ง่ายแต่ไม่เกะกะ นามบัตรต้องอยู่ในสภาพดี ไม่งอ ไม่ยับ และไม่วางคว่ำ หากเป็นงานออนไลน์ สามารถใช้โลโก้งาน หรือชื่อแบรนด์แทนได้ สิ่งนี้ช่วยย้ำเตือนพลังเป้าหมาย และทำให้โอกาสเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หก หินสีดำด้าน หินสีดำด้าน เช่น ออบซิเดียน หรือโอนิกซ์ มีหน้าที่หลักคือกรองพลังงานลบ และคัดกรองลูกค้าที่ไม่จริงใจ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเงิน งานออนไลน์ หรือธุรกิจที่ต้องเจอลูกค้าหลากหลาย หินชนิดนี้ช่วยลดปัญหาลูกค้ามั่ว ลูกค้าที่เสียเวลา และงานที่ไม่คุ้มแรง ตำแหน่งที่เหมาะสมคือด้านหลังจอคอมพิวเตอร์ หรือมุมขวาหลังของโต๊ะ ไม่ควรวางด้านหน้า เพราะจะทำให้พลังงานปิดมากเกินไป เจ็ด ภาพสัญลักษณ์ความสำเร็จ ภาพบนโต๊ะทำงานมีผลต่อจิตใต้สำนึกโดยตรง ภาพที่เหมาะสมควรเป็นภาพสัญลักษณ์ ไม่ใช่ภาพคน ตัวอย่างเช่น ภาพเส้นทาง ภูเขา แสงสว่างปลายทาง ภาพเหล่านี้สื่อถึงการเติบโต ความมั่นคง และความสำเร็จระยะยาว ไม่ควรใช้ภาพน้ำตกแรง คลื่นแรง หรือภาพที่ดูวุ่นวาย เพราะจะทำให้เงินไหลออกมากกว่าที่เข้ามา ตำแหน่งที่เหมาะสมคือด้านหน้าของโต๊ะ หรือผนังที่มองเห็นได้ชัด ของเสริมดวงไม่ได้ทำให้ใครรวยในข้ามคืน แต่ช่วยหยุดการรั่วไหล เมื่อโต๊ะทำงานนิ่ง ใจจะนิ่ง เมื่อพลังงานรอบตัวไม่ขัด งานจะเริ่มเดินเอง ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แค่ลองปรับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
I got nightmares in my head.